คุณเจอโรมพาเวลเมื่อวานครับ ไปกันต่อดีกว่านะครับว่า พอพูดแบบนี้ asset ทั่วโลกเริ่มเปลี่ยนครับ เราก็ต้องมาดูแล้วว่าในวันนี้ตัวเลขทางเศรษฐกิจนะครับของทางสหรัฐเนี่ยจะส่งสัญญาณว่าเฟดจะต้องลดดอกเบี้ยหรือเปล่า หรือยังไงนะครับ โดยอย่างแรกเมื่อคืนก่อนย้อนกลับไปอีกนิดนึงนะครับ เมื่อคืนที่ผ่านมาฝั่งของ เอ ดี พี Non-Farm นะครับ ออกมาเนี่ยก็ลดลงจากคาดการณ์แต่มากกว่าครั้งก่อนนะครับ อันนี้ก็ยังเห็นภาพว่าเฮ้ยมันก็ยังเห็นการขยายตัวแหละนะครับ พอพอเกิดงี้ขึ้นราคาทองเมื่อวานไม่ยังไม่ได้ขึ้นนะ ไปขึ้นจริงๆอ่ะตอนประมาณช่วงของเอ่อการพูดของคุณเจอโรมพาวเวลนะครับ ที่เขาบอกทรงเนี่ยแหละว่าอาจจะขึ้นดอกอาจจะลดดอกเบี้ยได้ก่อนที่ที่หลายคนคาดนะครับ วันนี้สิ่งที่ต้องตามต่อมีสองเรื่อง คือการประชุม อี ซี บี คาดว่าคงดอกเบี้ย สี่จุดห้า นะครับ แล้วอาจจะเลียนแบบคุณเจอโรมพาวเวล ว่าส่งสัญญาณว่าฉันก็อาจจะลดหรือขึ้นอาอาจจะลดคงก่อนก็ได้นะครับ ขึ้นอย่าขึ้นอยู่กับตัวเลข ถ้าพูดแบบนี้นะครับ ในฝั่งของยุโรปยังห่างไกลกับคำว่าลดดอกเบี้ยครับ เนื่องจากว่าดอกเบี้ยของยุโรปอ่าตอนนี้อยู่ที่ สี่จุดห้า ใช่ไหมเงินเฟ้อนะครับที่เป็นตัวสำคัญที่ทำให้เขาอ่ะยังคงดอกเบี้ยเนี่ยอยู่ที่ สามจุดสามเปอร์เซ็นต์ ไกลกว่าฝั่งของอเมริกาเยอะครับ ยังยังไกลกว่า ศูนย์จุดหก นะ เท่ากับว่าการที่เอ่อ อี ซี บี เนี่ยคงดอกเบี้ยจะทำให้ยูโรกลับมาแข็งอีกรอบนึง และดอลลาร์นะครับ จะกลับมาอ่อนได้ยวบยาบมากกว่าเดิมเซอร์ไพรส์แน่นอนครับ จะทำให้ราคาทองเนี่ยมีโอกาสไปต่อ ถ้าอย่างนี้แล้วถามว่าซื้อหรือไม่ ผมแนะนำว่าซื้อ แต่ท่านยังไม่มั่นใจ ผมก็บอกว่ามีอันที่ไม่มั่นใจ อีกอันที่ทำให้มั่นใจนะครับ นั่นคือในฝั่งของ employment claim นะครับ ที่คาดการณ์ว่าจะออกมาเพิ่มสูงขึ้นแต่ประมาณสัก สองแสนหนึ่งหมื่นสี่พัน ตำแหน่งนะครับ สี่พัน รายนั่นเอง ของเดิม สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ราย ก็เพิ่มขึ้นมานิดนึง สองพัน นะครับ ราคาทองถามว่าจะขึ้นเยอะไหม ผมอ่ะมองว่าขึ้นเยอะตั้งแต่ช่วงของอ่า อี ซี บี นะครับ อี ซี บี ตอนประมาณสักเอ่อ สองทุ่มสิบห้านะ โอเค สองทุ่มสิบห้าเราน่าจะเห็นทองขึ้นได้อีกนะครับ แล้วก็สองทุ่มครึ่งทองขึ้นอีกนิดหน่อย นิดเดียวครับไม่เยอะเพราะว่า สองพัน เนาะ แต่ถ้าหากว่าผิดคาดนะครับ ต่ำกว่า สองแสนหนึ่งหมื่นห้าพัน ทองลงแต่ลงไม่เยอะครับ ลงไม่หลุดโลเดิมนะครับ โลเดิมแถวโซนของเอ่อ สองพันหนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด นะครับ รอบนี้ไกลนะ บอกไว้ก่อนนะครับ สต็อปเราจะไกลสุดๆนะครับ โอเค ทองก็ก็เป็นประมาณนี้นะครับ ว่ายังลุ้นกับในฝั่งของการ ไปต่อเปลี่ยนข้างจากเมื่อวานเนาะเมื่อวานเราบอกว่าเฮ้ยน่าซื้อนะครับเฮ้ยน่า short นะครับตอนนี้ไม่ใช่แล้วน่าซื้อแทนเพราะตัวเลขต่างๆมันบ่งชี้ว่าทองมีโอกาสไปต่อ นะครับ แล้วก็เผื่อไว้เลยสำหรับใครที่อยากจะลงทุนแบบสักสัปดาห์นี้สัปดาห์หน้านะครับพรุ่งนี้จะมีการประกาศตัวของ Non Farm ก็คาดการณ์ว่า Non Farm น่าจะออกมาลดลงก็ยังเป็นปัจจัยที่บวกต่อทองครับทองยังมีโอกาสไปต่อ โอเค ไปกันฝั่งของค่าเงินบาทครับ ฝั่งของ